สวัสดีครับ พบกับ แมทชิงบัดดี้ไฟท์ ND นะครับ ไม่ใช่ของใหม่ก็ต้องลองแต่เขาใส่ของใหม่ออกและเข้าชิง
อ่า
แทนออกมาแล้วนะครับ NB 05นะครับ ของ ND ครับอ้าววันนี้วันเสาร์ที่ 1 มีนาคมเป็นวัน เริ่มต้นเดือนใหม่ เราก็เปิดศักราชใหม่ด้วย สวัสดีครับ
สวัสดีครับไลเทครับ ไลเทครับผม
ฮะ
ไลเท ND ครับ
เอาดีๆ
เป็นอากันโบครับ แต่แฟกมีอะไรด้วยเนี่ยกลมๆเนี่ย
นักสัตว์
นักสัตว์
นี่แล้วก็นักสัตว์
นักสัตว์นักสัตว์
อันนี้ได้ของเสริมมาเยอะไหมนักสัตว์
นิดหน่อยแต่ว่าถ้าเสริมตั้งแต่แรกเลยก็ทั้งครึ่งเด็กเป็นนักสัตว์แล้วอะ
นิดหน่อย โอ้ย นี่ เด็กนักสัตว์ดูทางนี้บ้างนี่
ดีครับดีครับ ผมเล่นเล่นได้ครับ
เดี๋ยว
<laughs> ผมเล่นไอผมเล่นไอ
อาย
ครับผม
เอาของใหม่ใส่ไปป่ะ
ไซนิดหน่อยนิดหน่อย
บอกได้ป่ะ
เดี๋ยวเราก็รู้หน้าคลิปเดี๋ยวก็รู้ไง
เฮ้ย ไอ้นี่ก็
<laughs> กักไว้หน่อย
น่าคลิปเดี๋ยวก็รู้
กักไหม เดี๋ยวโดนกระทืบก่อนนะ
เดี๋ยวดูก่อน
เฮ้ยผมอาจจะแตกก็ได้
มา
โน
มืออาจจะเน่าไง
ขอโชว์ได้ไหมขอโชว์ได้ไหม ขอพี่โชว์หน่อยได้ไหม
คนจริงไม่ต้องขอคนจริงเขาต้องโชว์ได้
ยากจังโจสี่กับ
<laughs> ยากจังเลย
โจสี่กับหกนี่คือยังไง
ความต่างเนี่ย มันคือความต่างอย่าใช้คำเหลือเรา
ครับ
เขาก็ต่อให้ได้ไงต่อให้4ใบต่อให้เด็กมัน
แล้วเก็บสองใบแป๊บนึงคิดก่อน มือแบบนี้ เผื่อได้ไง
อ๋อแล้วตอนนี้เปิด pre-order NTD 05 06ไปแล้วนะครับ
เก็บสองใบครับคิวสองหน่วยครับ
ของละ 250นะครับเดือน
เปิดบัดดี้
พฤษภา
สับกองไหม
อุ้ย
เอาไปเดือนพฤษภา
อ๋อเสียงไม่ได้บอกสับกองดีกว่าเออโอ้โหหนักเลยเด็กไม่ได้บอกสับกอง
ไม่ได้สับครับผม ไม่จะเป็นไง ใครเขาจำใครเขาใช้กัน
เอ้ยอยากเสมอได้ไหม เอ้ยคอน
โอ้
I go first ว่ะ
ทำไมคนทำงี้วะ
เชิญโดโร
ไม่ชอบใช่ไหม
ไม่ชอบ ไม่ถึงไม่ชอบมันนะ โนมมือผมก็มีแค่สี่ใบไงอ่อนให้ผมเด้อ
เอ้ยไม่ต้องรีบ ไม่ต้องไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้อง
นี่ โอ้ย
รีมูฟไปลู่โจสอง
แครอทแทงโลเวลา
สวัสดีคอ
อ๋อใช่ เก่งจริงเลยครับเนี่ย ไม่อธิบายให้
ดาก้อนรีเทิร์นซิสเต็ม
ไม่อธิบายเลยครับทำไมเป็นบัดดี้ครับผม
สกิลของเอามาครับบอกว่าถ้ามันอยู่ใน buddy zone นักสัตว์ monster ทุกใบในมือตอนลงมามันจะได้ buddy gift
ตามนะครับนะครับเด็ก
บอกว่าได้รับชื่อป่ะ
มันบอกว่าทุกใบในมือเราจะรับชื่อเดียวกันใช่ใช่มันก็เป็นชื่อเอามา
ๆนะครับ
พอได้รับชื่อก็เลย
เพื่อมีคนถามใต้คอมเมนต์ตอบไว้เลย
เริ่มเหนื่อยเริ่มเหนื่อยและ battle เลย กลางสองที่
อุ้ย ไม่รับได้ไหม
ผ่านแล้ว
จัวดิ
โอ้ยโล่งๆเลยรู้สึกโล่งๆนี่หมายความว่าไงเนี่ย
ไม่จัว
เฮ้ย
ชัดจัว
ได้ความว่าไงตรงลง
เดี๋ยวนะแล้วคุณ
อ๋อมันเป็นของปลอมไม่ใช่หลอกลวง
มันเป็นของปลอม
<laughs> ดาบเก๋ทำอะไรเบ้า
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
จริงเหรอ โอ้ย
จัว
ครับ
มาละ
ใครยังติดตามอยู่เลย
อึ๊บ
ไปเลย buddy ของฉัน
นี่
นี่ Duel Dragon
เฮ้ยทำไมมันได้ของฉันได้ไง
มันนับว่าเป็น
เพราะว่า
buddy ครับชื่อเดียวกันมี
อะไรเนี่ย
skill buddy gift ด้วย
คล้ายกันเลยเนี่ย
แล้วก็มีเทคบัดดี้กิฟต์ด้วย
ใช่ครับ ใช่ผม
โอ้ย
แปลว่าไอเซียหนึ่งเกตเปิดห้าก็หาได้เหมือนกัน
ผมเลือกเป็น buddy heal จากนั้น ใช้เคาน์เตอร์ทิ้งครับ
โอเค
2 gauge
อืม
battle
คิดก่อน
ผมติดดาบนะคุณช้า
เออ ไม่มูฟ
ไม่ move
จ้ะ
3 คีย์ใส่ผู้เล่น final จบแล้ว
อืม
เช็คไอไปลู่ดิ ขึ้นมือแม่ง
อืมพอดีขอ
เก่งจริงเลย
ลงจัว
ได้เล่นเรื่อยๆด้วยอะ
เอามา ข้อมันคือเอา12สัตว์เข้าโซก่อน
โอเค
ค่อยจัดหนึ่งเกต อย่าเหลี่ยมนะเด็ก
ครับผม เหลี่ยมได้ไหมครับ
ๆไม่
อ๋อ อืมไม่งั้นเหลี่ยมคือใจไม่มีเอาเข้าโซไง
อืม อืมคิดก่อนนะ
เอาไก่เจ็ดสองเกียร์
มือกากจัง
จริงเปล่าจริงเปล่าจริงเปล่า
เออ เชื่อใช่ใช่ไม่มีไอเทมอืม ไปเลย
มาเลย
อันนี้7,000ลิงก์กลาง อันนี้111นะมันสามไซส์สามเลยเอ้ยสาม
อ่า
Dark Energy
อืม
เป็น
66อันนี้เจ็ดโอเคโอเคโอเคมา
เอาตัวนี้
อืม
counter attack
เคาน์เตอร์เอามา รีมูฟ
รีโมเฮ้ยโกง
โดด โดดไปลู่จ่ายเกต
ไม่ชอบเลยครับ ไม่ชอบเลยอะ
หลุมยัสโซ
ไม่โน่ไม่ชอบจริงไอ้ตัวเนี้ย เก็บไปดิ
7,000
โหโดนตีฟรีด้วย แปลงร่างหนี
อืม
มันคือมันตายแหละแล้วก็แปลงเฉย
ใช่ใช่ ถ้า
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอาสองอ่ะ
เป็นสอง เป็นสองอ๋อมีอะไรลิงปะอะไรลิงอ๋อเนี่ยเออไม่โดนโอเคอะไรลิงสองโอเคเจ็บเลือดหนึ่งลบ
ไม่โดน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  15โซกา
สอง
ตึกตึก
ไฟนอลเฟสผ่านละ
ชาจัว เอาแล้วไง เครียดเลยทีนี้ แพทเทิร์น
มาเลยเป็นนะ battle เอาเลย
ไปลูก
ส้มมังกรฟ้า
อะไรวะเนี่ยเครียดเลย
อย่าไปคงอย่าไปเครียดโอเคมา
ลูกเดเบอร์ก่อน
บอยแข็งไง
ผมว่า
อย่าไปคงอย่า
ค่าเท่ากันด้วยอ่ะ3เลือดนะ
ไปคงอย่า1 2 3
จบแล้ว
ท่านจบ
ตายเถอะฉันทำได้แค่นี้เหรอเนี่ย
ชาอันโรโอ้ยมือกาจัง
ไม่ตายเถอะโดนไปลู่ตีแม่ง รับไม่ได้วะ
ไม่ไปรู้ผิดอะไร
มันตีเข้าไงไม่ชอบมัน
7,000 8,000 8
น้องเก่งนะเรามวยมีนี่ด้วยเทนลิงไม่ใช่ทูลิง ไปโลทูลิง
โอ้เป็น skill ที่พิเศษใช่ไหมครับ
มีสองแหวน
ผมก็มีผมมี5อะ
ฮะ
ผมมี5เหรียญนะผมมี5แหวนนะ
เอาห้าแหวนนะ
ผมสู้มันไม่ได้หรอกโดเอ้ย
มึงขิงอะไรกันวะเนี่ย ไม่ขิงแหวน
ขิงไล่ลิงครับ ว่าใครไล่ลิงเยอะกว่ากัน
มีอะไรที่น่าสนใจกว่านี้อยู่
เออว่ะมันไลนิ่งสองทูลิงยิงด้วย
ทูลิงอะ
คิดแป๊บ
นี่คนคิดเทคไกด์เขาล้ำลึกขนาดนี้เนี่ย
ครับผม
ยอด
ยอดเยี่ยม
เอาอะไรแปลกๆดี
อย่าทำอะไรแปลกๆอะไร
ไปเลย
อะไร
โอ
อัลติเมท
อุ้ย
้
ข้อ2ทับมอน1ใบในสนาม
โอ้โหไม่กอดไม่โดนไล่ลิงด้วยน่าเกลียดจัง
ทับ คนนี้อันนี้ตาย2เกต ตี 12,000
โอ้
โห
แบทเลย
อื้อหือ
ชาซีเกต
ได้
วัฏจักรมังกือ
เดี๋ยวนะ
กลาง
อะไรพี่ผมใจ โอเค
โอเคโอเคโอเค
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ไม่ใช่ไอเนี้ยไม่ใช่ตอนแรกก็ถูกแล้ว
อะไร เอาถูกแล้ว
แต่ไอเนี้ยอยู่ล่างสุด ถูกป่ะมันอยู่อันนี้อยู่แต่แรกแล้วก็ชาร์จมา
โอเคตีกลางอยู่ 12,000
เดี๋ยวนะ
ปกติผมจ่ายอย่างเงี้ยพี่
ไม่เมื่อกี้ชาร์จมารวบมาอย่างนี้เลยป่ะไม่ได้สลับใช่ป่ะ มันต้อง
อย่างเงี้ยพี่
บริการ
บริการที่ดี
น่าประทับใจ
12,000กลาง โอเค
โอ้ย
แปลงร่างขั้นต่อไป Evolution
ไม่มีอะไรแล้ว
Tempest Enforcer
ผ่านละ
เดี๋ยวนะเมื่อกี้เอาจากข้างล่างมาดีกว่า
ข้างล่างผมจ่ายด้านล่างพี่ตลอดเลย ผมเล่นจากจ่ายด้านล่างพี่
พี่ต้าถามว่าทำไมพี่โน่ไม่โดนไลลิง
อ๋อ
ทำไมอ่ะอ๋อ
ไม่ทางล่างต้องสลับดิ
อ๋ออ๋อเออ
ใช่พี่ผมก็บอกพี่ไปแล้ว
โทษ อ่ะพาละ
ช่างเถอะพี่ไม่เป็นไรหรอก
อันนี้ โดนไปเหลืองเองครับ
<laughs> จัดโดนไปเหลี่ยงนะครับเนี่ย
อย่าเฮ้ยตีมือสองเอ้ยตีเข้าได้ว่าอ๋อดูเลยว่าทำไมใส่กัน
ฮะ
มันตีเข้าเบ๊พอดีเลย
โอ้ย
ซาหยอง
จริงๆเอ้ยไม่แต่จริงๆเรื่องเมื่อกี้ถูกแล้วไอ้เล่นแบบรูดเล่นคู่นี้ยังดีกว่า รู้สึกว่าเล่นนี้มันเสี่ยงไป
อ่ะ ไหนๆผมก็จะตายแล้วขอโชว์ active ครับร่างจำแรง
โอเค ได้
เปิด7หาซิกเกอร์ขึ้นมือ แค่แหละไม่มีอะไรหรอก
โอเค
จะตายแล้วก็ขอดิ้นรนครั้งสุดท้าย
ขอดิ้นรนอม
อาจจะพลิกเกมก็ได้ใครจะรู้
เขาดิ้นรน
เอามาทำอะไรพี่เกมเลย
ไล่ทับอีกรอบหนึ่ง
ผมก็โดนไลลิงโรดด้วยทีนี้
อืม
แบทเทิลไป
รู้ ไม่มูฟ อืม
สามขีกลางทอร์นาโด
เฮ้ย
ตีกลางด้วย
พี่กลาง เอ้ยพอดีคำ
ดับเบิลแอทแทก
โอ้โห มีลูกสองอันพอดี
ทิปเปิล
คนหนึ่งเลย
ไฟนอล
มาเลย
จบแล้ว
โอ้โห นึกว่ามี
ไม่มีหรอก <laughs> ไม่มีหรอก มันไม่มีหรอก
อย่าไปคงอย่าไปเครียด
มันร้องเพลงให้พี่กี่รอบมาเนี่ย
เริ่มเครียดแล้วตอนนี้
เครียดมันก็ตีกูก็แตกแล้ว
เริ่มเครียดแล้วตอนนี้ หนึ่งสอง
โกงมาแม่งตี12,000อีก
พอดีคำนะพอดีคำ
อืม
พอดีคำเลยอ่ะแล้วมือแบบนี้อ่ะชอบเลย
โอ้โห
ผมโชว์ได้แค่นี้แหละครับเนี่ย
ส ถานการณ์เฮ้ย
อืม
<laughs> หยุดดิ
อาจจะหลอกอาจจะสับขาหลอกก็ได้บนมือมี
มีเกมทัวร์เนี่ย
อืม
พี่ต้าบอกว่าติดดาบไว้น้องจ่ายหนึ่งเลือด
เฮ้ย อันนี้ทะลึ่งนะ สาม
เรามาดูสิ่งที่น่าสนใจเลยมาเรามาดูซีเกอร์ SD กันดีกว่านะมาดูเก็บ
เข้ามาแล้วครับ
เปลี่ยนไปยังดีกว่าสองสาม
ของนี้นะครับ Seeker SD อยู่ชุดใหม่นะครับใครที่สนใจก็
ใช่ครับ
มีแบบแยก world ด้วยนะ
ใช่ครับมีครับ
ซื้อเฉพาะ Ancient World ก็ได้
ไปเลย
ยาฮู
โอเคให้รถปะ
แค่นั้นแหละไลลิงโรดจบแล้ว
โอเคเรียบร้อย
ตุ้ม
ไหนมือมีอะไร
สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับ
โอเค ชัยชนะเป็นของ
อ๋อ
ดราก้อนนักษัตรนะครับนี่
แต่บอกเลยว่าอันนี้อย่าหาทำอย่าหาทำ จริงๆเล่นนักสัตว์ดีแล้วอันนี้ผมโชว์มีมเฉย
ยังไม่ได้ โชว์
ของใหม่ได้ป่ะ
ของใหม่ครับผมทำให้ซีเกอร์มี
เดี๋ยวโดนกระทืบต่ออ้าวของใหม่ออกแล้วนะครับนี่นะครับ NB05 ใครที่สนใจนะครับ ก็
ปนแม่ง
ซื้อได้ทั้งช่องทางออนไลน์และหน้าร้านนะครับ
จะเออ
ปนแม่งมั่งใช่หรอก
มีเดี๋ยวนะมีเขามีอะไรนะมี Hero World Ranger World Ancient World Dragon World แล้วก็มีนักษัตรนะครับอ่ะวันนี้ไปแล้วนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับใครที่สนใจก็ โชว์
น่าเกลียดนะน่าเกลียด
อย่านะครับอย่าเล่นนะครับใบนี้
น่าเกลียดน่าเกลียดน่าเกลียด
วงเล็บอย่าเล่น
ติดดาบเมื่อกี้ติดดาบเสร็จเลย
ต้องลงนักสัตว์ก่อนแล้วค่อยติดดาบเพราะว่ามันจะไม่โดนเลือด
นะครับ